พวกเราได้รับพระคุณฟ้าบารมีคุณพระอาจารย์อันยิ่งใหญ่ พวกเราผู้บำเพ็ญธรรมในการยุคปลายหยาง ได้รับเบี้ยพิเศษจากฟ้าเบื้องบน พวกเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าอย่างท่วมท้น ข้อที่หนึ่งคือบำเพ็ญในชาตินี้ สามารถสำเร็จในชาตินี้ พระชันษาเทพเขียนให้เร็วหน่อย เบี้ยพิเศษของฟ้านี้สำคัญมาก ทุกประโยคที่ได้ยินต้องจดจำให้หมด พระอาจารย์ อะไรคือบำเพ็ญในชาตินี้สำเร็จในชาตินี้ หรือว่ายังต้องกลับมาบำเพ็ญต่อในชาติหน้าอีก นอกเสียจากศิษย์จะมีจิตแห่งความเมตตา อาศัยแรงปณิธานกลับลงมาทุกภพทุกชาติ เพื่อลุล่วงในการปกโปรดสามภพในครั้งนี้ แต่ด้วยพระคุณฟ้าบารมีคุณพระอาจารย์ พวกเราจึงสามารถบำเพ็ญในชาตินี้ ปฏิบัติในชาตินี้ สำเร็จในชาตินี้ หากวันนี้ไม่ก้าวเข้าสู่ประตูพุทธะ ศิษย์จะเวียนวนขึ้นลงอยู่ในทะเลทุกข์นี้อีกนานสักแค่ไหนกัน พระชันษาเทพเมตตา เบี้ยพิเศษที่ได้เตรียมไว้ให้แก่ผู้บำเพ็ญธรรม แห่งการยุคปหยาง อาจารย์ของพวกเจ้าประทานเบี้ยพิเศษให้กับพวกเจ้า อะไรคือเบี้ยพิเศษ อาศัยอะไรมาสำเร็จเป็นพุทธะ อาศัยอะไรเพื่อบรรลุธรรมะ ความสูงส่งล้ำค่าก็อยู่ที่ตรงนี้ ในสมัยโบราณ ผู้ที่มีจิตมุ่งมั่นบำเพ็ญ ต้องบำเพ็ญสะสมมาหลายภพหลายชาติ ต้องเสาะแสวงหาพระวิสุทธิอาจารย์ แต่หลานๆต่างก็บำเพ็ญมาแล้วหลายภพหลายชาติ หนึ่งจุดชี้เปิดจิตญาณกระจ่างแจ้งจิต บำเพ็ญชาตินี้สำเร็จได้ในชาตินี้ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าเบี้ยพิเศษนี้อีกแล้ว ต้องเห็นความสำคัญของตนเอง ให้ความสำคัญต่อภาระหน้าที่ ต้องทำความเข้าใจใช่ไหม ใช่